ในห้องสมุดเมืองเล็กๆมีบรรณารักษ์ชื่อ อ้อย เธอรักการอ่านและเชื่อว่าหนังสือเป็นกุญแจของการเรียนรู้วันหนึ่งอ้อยพบหนังสือวิเศษที่สามารถพาเธอไปยังดินแดนแห่งความรู้ อ้อยเปิดหนังสือและถูกดึงเข้าสู่ดินแดนแห่งความรู้ที่นี่เธอพบสัตว์คู่หูพูดได้ชื่อ นกสุขใจ ที่จะช่วยเธอในการผจญภัยครั้งนี้ อ้อยและนกสุขใจเดินทางผ่านป่าหนังสือที่นี่พวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และเรื่องราวจากหนังสือเก่า พวกเขามาถึงทะเลความรู้ที่นี่มีปลาพูดได้ที่สอนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และธรรมชาติ อ้อยต้องปีนภูเขาที่เต็มไปด้วยคำคมและสำนวนเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาศาสตร์ ทั้งสองมาถึงเมืองคณิตศาสตร์ที่นี่พวกเขาได้พบกับเครื่องคิดเลขพูดได้ที่สอนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน อ้อยและนกสุขใจเข้าสู่สวนศิลปะที่เต็มไปด้วยภาพวาดและประติมากรรมที่มีชีวิต ในห้องแห่งดนตรีอ้อยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีและเสียงเพลงที่สามารถทำให้คนมีความสุข อ้อยได้พบกับนักเขียนที่สอนเธอเกี่ยวกับการเขียนและการสร้างสรรค์เนื้อเรื่องด้วยจินตนาการ หลังจากการผจญภัยที่ยาวนานอ้อยและนกสุขใจได้กลับมายังห้องสมุดอ้อยได้เรียนรู้มากมายและพร้อมที่จะแบ่งปันความรู้เหล่านั้นให้กับเด็กๆ การผจญภัยของอ้อยไม่เพียงแต่ทำให้เธอมีความรู้มากขึ้น แต่ยังทำให้เธอเห็นคุณค่าของการอ่านและการเรียนรู้อย่างแท้จริง